สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆจำครูได้ไหมคะว่าครูชื่ออะไรและสอนวิชาอะไรคะอ่าครูชื่อครูฝนนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะชั่วโมงนี้เราจะเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในสาระหน้าที่พลเมืองนะคะวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคมในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะการเป็นพลเมืองดีเนาะโอเคค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะเด็กๆค่ะเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันนะคะผังสาระการเรียนรู้การเป็นพลเมืองดีที่เด็กๆจะได้รับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะคะก็คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและก็โรงเรียนนะคะรวมไปถึงความสามารถและความดีของตนเองและผู้อื่นนะคะนี่คือตัวชี้วัดนะคะที่เด็กๆจะได้รับก็คือเด็กๆเนี่ยสามารถบอกประโยชน์และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและก็โรงเรียนได้นะคะแล้วก็ตัวชี้วัดที่สองนะคะเด็กๆสามารถยกตัวอย่างความสามารถและความดีของตนเองนะคะและก็ของผู้อื่นด้วยได้นะคะอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยเราไปดูการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนกันเด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะอ่ะครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะพร้อมแล้วเนาะถ้าไม่พร้อมก็คงไม่ได้เปิดวิดีโอมาดูครูฝนเนาะ <laughs> อ่ะโอเคค่ะการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะในรูปภาพนะคะก็จะเป็นลูกนะคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาและญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะนักเรียนสามารถปฏิบัติตนได้เลยนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะในการทำกิจกรรมของครอบครัวนะคะโดยจะต้องมีเหตุผลและก็ยอมรับความคิดเห็นนะคะของคนในสมาชิกครอบครัวด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ รูปภาพนี้นะคะก็เป็นการปฏิบัติตนตามข้อตกลงกฎกติการะเบียบของครอบครัวนะคะก็คือช่วยเหลืองานนะคะแบ่งเบาภาระงานของผู้ปกครองเรานะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เราก็ควรมีสัมมาคารวะนะคะต่อบิดามารดาและญาติผู้ใหญ่นะคะรู้จักกล่าวคำขอบคุณและก็ขอโทษนะคะแสดงความเคารพโดยการไหว้นั่นเองนะคะครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยก็ได้ปฏิบัติตาม ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูฝนได้กล่าวมาแล้วเนาะก็ถือว่า ทำดีแล้วนะคะก็ทำต่อไปนะคะต่อไปค่ะเราไปดูการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนกันบ้างนะคะการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนอยู่แล้วเนาะในเวลาระหว่างที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนะคะเราก็ควรจะ ช่วยดูแลรักษาความสะอาดนะคะความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียนแล้วก็รักษาทรัพย์สินของโรงเรียนนะคะก็คือไม่ทำลายข้าวของหรือทรัพยากรที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองนะคะอ่านี่คือรูปภาพนะคะเด็กๆเนี่ยมีความตั้งใจขยันหมั่นเพียรนะคะในการศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของห้องเรียนนะคะโดยการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นของตนเองนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูประโยชน์ของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนะคะของครอบครัวและโรงเรียนกันบ้างนะคะก็คือทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบสุขนะคะ โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้มีจิตใจดีทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความอบอุ่นนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูความสามารถและความดีของตนเองและผู้อื่นกันบ้างนะคะ ลักษณะความสามารถของตนเองและผู้อื่นนะคะ ลักษณะความสามารถที่สำคัญก็จะมีสี่ด้านด้วยกันนะคะ ได้แก่ด้านเก่งคิด ด้านเก่งงาน ด้านเก่งคนนะคะ แล้วก็ด้านเก่งเรียนนะคะ ก็มีด้านเก่งคิด ด้านเก่งงาน ด้านเก่งคน ด้านเก่งเรียนนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูลักษณะการทำความดีของตนเองและผู้อื่นกันบ้างนะคะ ก็จะสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทำให้เรามีความรับผิดชอบ นะคะ นอกจากจะมีความรับผิดชอบแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ มีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อตนเองและผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวที และท้ายที่สุดนะคะ ก็คือความขยันอดทน แล้วก็มีความเมตตากรุณานะคะ ต่อไปเราไปดูผลของการกระทำความดีบ้างนะคะ ทั้งตนเองและผู้อื่นนะคะ ผลของการทำความดีนะคะ ก็คือมีความสุขในการเรียนและการทำงาน มีสติและควบคุมตนเองไม่ให้หลงผิดได้นะคะ เกิดความภาคภูมิใจในตนเองแล้วก็ผู้อื่น ต่อไปนะคะ มีจิตใจดีงาม มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสและเบิกบานนะคะ แล้วก็เป็นที่ยกย่องชื่นชมของผู้อื่น แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตอ่ะโอเค จบเนื้อหาบทเรียนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบทดสอบกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองดีของสังคมอ่ะโอเค เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะอ่ะกั้นลมหายใจเข้าลึกๆอ่ะผ่อนหายลมหายใจออกยาวๆอ่ะโอเค เราจะเริ่มทำแบบทดสอบกันแล้วนะคะเด็กๆคะ อ่ะโอเค แบบทดสอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเห็นพ่อรดน้ำต้นไม้อ่ะนักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรคะเมื่อเราเห็นคุณพ่อของเราเนี่ยรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะ ข้อที่หนึ่งเข้าไปดูโทรทัศน์ ข้อที่สองช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ข้อที่สามออกไปเล่นกับเพื่อนอ่ะโอเค เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วมาฟังครูฝนเฉลยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าเด็กๆน่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ไปดูครูฝนเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ เมื่อเราเห็นพ่อรดน้ำต้นไม้เนี่ยเราก็ควรปฏิบัติตนนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวก็คือการรู้จักช่วยเหลือนะคะ ซึ่งกันและกันก็คือเข้าไปช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สองกันบ้างนะคะ ข้อที่สองข้อใดเป็นการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของครอบครัวนะคะ การมีส่วนร่วมในทำในการทำกิจกรรมของครอบครัวนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่านหนังสือการ์ตูนที่ชอบ ข้อที่สองทำการบ้านด้วยตนเอง ข้อที่สามช่วยพ่อแม่ปลูกต้นไม้ อ่าครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วมาฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ ง สอง สาม สี่ ห้าเด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะจะไปดูเฉลยอ่าครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะพร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะเฉลยก็คือข้อที่สามนั่นเองง่ายมากค่ะเด็กๆคะเฉลยข้อที่สามนะคะเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะคะช่วยเหลือกันทำให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัวนะคะต่อไปค่ะเราไปดูข้อที่สามกันบ้างนะคะข้อที่สามนะคะการปฏิบัติตนในข้อใดส่งผลให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขนะคะข้อที่หนึ่งเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ข้อที่สองนะคะปิดบังความลับไม่ให้พ่อแม่รู้ ข้อที่สามไม่ยุ่งเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวอันเด็กๆคิดว่าข้อใดคะที่ส่งผลให้ครอบครัวของเรามีความสุขอ่ะเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็มาฟังครูฝนเฉลยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะโอเคเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะเฉลยข้อที่สามก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะก็จะทำให้เกิดความสบายใจและเกิดความสุขในครอบครัวอ่ะไหนมีใครทำถูกครบทั้งสามข้อบ้างมีไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคนที่ทำถูกไม่ครบทั้งสามข้อไม่เป็นไรนะคะเรายังเหลืออีกสองข้อเนาะอ่ะโอเคค่ะเราไปดูข้อที่สี่กันบ้างนะคะข้อที่สี่ขณะเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องรู้อยู่แล้วนะคะข้อที่หนึ่งจดเรื่องที่ครูพูดโดยไม่คิดตาม ข้อที่สองยกมือถามครูในเรื่องที่สงสัยข้อที่สามพูดคุยกับเพื่อนด้วยเสียงที่เบา อ่ะเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วมาฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเฉลยข้อที่สี่ก็คือข้อที่สองนั่นเองค่ะขณะเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนักเรียนก็ควร ทำความเข้าใจในเนื้อหานะคะถูกต้องเพื่อ ช่วยให้ เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนได้นะคะก็คือยกมือขึ้นถามเลยในเรื่องที่นักเรียนสงสัยนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราไปดูข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดกันก็คือข้อที่ห้านะคะถ้าทุกคนปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนจะส่งผลอย่างไรนะคะข้อที่หนึ่งเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยข้อที่สองเกิดความแตกแยกข้อที่สามเกิดความวุ่นวายโอ้โหข้อนี้ง่ายมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วมาฟังเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าโอเคเด็กๆพร้อมไปดูเฉลยแล้วยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้าเฉลยข้อที่ห้าก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะก็ถ้าเราอยากจะปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนน่ะผลที่ได้ก็คือเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะคะโอเคค่ะก่อนจะจากกันไปครูฝนนะคะขอฝากใบงานนะคะให้เด็กๆได้ทำกันนะคะใบงานนะคะจะเป็นใบงานที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเป็นพลเมืองดีนะคะคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะลงในวงกลมของภาพการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะแล้วก็โรงเรียนนะคะแล้วก็เขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะลงในวงกลมที่ไม่ใช่การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนให้การเครื่องหมายถูกนะคะในภาพที่เป็นสมาชิกที่ดีส่วนกาเครื่องหมายกากบาทเนี่ยก็คือภาพที่ไม่ใช่การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนะคะซึ่งในใบงานนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดหกภาพด้วยกันนะคะหกภาพนะคะเด็กๆก็อย่าลืมไปทำมานะคะง่ายมากนะคะอย่างเช่นภาพที่หนึ่งเนี่ย เด็กสามคนนี้กำลังขีดเขียนกำแพงอยู่ใช่ไหมคะถือว่าเป็นการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน และ ครอบครัวไหมคะอ่า เด็กๆคิดว่าเป็นหรือไม่เป็นคะอ่าไม่เป็นเด็กๆก็สามารถกากบาทลงไปในวงกลมนี้ได้เลยนะคะวงกลม อ่ะโอเคค่ะนอกจากครูจะฝากใบงานแล้วนะคะครูก็ขอฝากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย